โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod อีกแล้วครับก็วันนี้ก็จะเป็น mod บล็อกแห่งโชคครับก็คือบล็อกนะครับแห่งโชคนั่นแหละครับก็คือเรา เอาบล็อกนะครับมาวางแล้วก็ให้เราทุบนะครับบล็อกมันก็จะสุ่มว่าเราจะโชคดีโชคร้ายแล้วแต่ครับจะได้โชคดีโชคร้ายมันเป็นการสุ่มนะครับโอเคก็นี่ครับบล็อกก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับนี่ สีม่วงๆครับมีเครื่องหมาย question มาครับก็นี่เป็น สีม่วงๆอะไรพื้นสีดำๆใช่ป่ะโอเคครับก็ให้เราทำการทุบครับมันก็แล้วแต่ครับว่าจะเป็นโชคดีหรือโชคร้ายครับก็คือนี่ครับไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายดูมีทั้งทรายมีทั้งลาวาครับโอเคก็มีทั้งวงกลมครับอยู่ข้างบนโอเคก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคทุบครับอ๋อตึก อะไรวะคินยัวเฮิร์ตเอเนมี่ศัตรู จะฆ่าใครแล้วก็เล่นอยู่คนเดียวโอ้ก็รู้สึกว่าจะโชคดีครับก็ใส่ชุดแป๊บเผื่อไปเจออะไรครับหรือเผื่อโชคร้าย นี่ครับเอาได้ชุดนี้อีกแล้ว อันนี้ครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคก็นี่ครับลองทุบ อะไรวะแอปเปิลเดวูดคีปเก็บอะไรวะนะ วันเก็บ หาหมออะไร <laughs> คืออะไรวะเนี่ย เอาหมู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  เอามืด บอกให้รันครับบอกให้รันรันเพื่ออะไรล่ะแค่มืดเองผมไม่ได้เปิดมอน <laughs> โอเค นี่ก็เป็นหมูอีกแล้ว เป็นอะไรนักหนาเอา ออกไปยังไงเนี่ย เอาฮึ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นบินเฉยเลย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คืออะไรฮะแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ผมอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้อ เอา ไม่เห็นทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย เอ้า มันคืออะไรวะโอเคครับก็อีกสักบล็อกครับก็เป็นแห่งโชคครับก็ได้ลุ้นกันนะครับโอเคอีกสักบล็อกอุย3บล็อกไปแล้ว creeper ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่ได้เปิดมอนอ้าวหมูอีกแล้ว อะไรนักหนาว่าหมูหมูเนี่ยโอเคครับก็อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนลงครับก็สำหรับ mod นี้ครับก็ให้เราทำการโหลดไฟล์ mod มาครับโอเคให้เราทำการโหลดไฟล์ mod มาไฟล์ mod นะครับก็จะมีอยู่2ลิงก์ครับก็คือลิงก์แรกจะเป็นไฟล์ mod ลิงก์ที่2ครับจะเป็นไฟล์ texture pack ของ mod นะครับโอเคก็ให้เราโหลดมาให้หมดนะครับแล้วโหลดมาปั๊บก็ให้เรากดเข้า Block Launcher ครับแล้วก็นี่ครับให้เรากดประแจครับกด Launcher Option แล้วก็กดเปิดนี่ตอนแรกจะปิดอยู่นะให้เรากดเปิดตรง Texture Pack ครับโอเคแล้วกดเข้าไปครับแล้วก็กดนี่ตอนแรกจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะให้เรากด select ครับ แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ก็คือไฟล์ texture pack ครับ ก็คือนี่จะชื่อว่า the Amazing Lucky Box นะครับ .zip โอเค กดไปครับ แล้วกด back ครับ แล้วก็ให้มากดเปิดตรงเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเนี่ย ก็คือ enable mod PE script support นะครับ โอเค นี่ตอนแรกจะยังไม่มีใช่ไหมล่ะ ให้เรากด import นะครับ กด local storage นะครับ โอเค แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์จะชื่อว่า Amazing Lucky Block Mod นะครับ โอเค .js กดไปครับ แล้วก็กด back ครับ แค่นี้เองครับ ก็ลง mod ได้แล้ว นี่ครับ กดไปครับ <gasps> แค่นี้เองครับ ก็ลง mod ได้แล้วครับ นี่ก็มี Lucky Block อยู่ในมือครับ ก็นี่ครับ วางได้ครับ ตึง โอ้ nothing ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรจริงไหมเนี่ย อะไรวะ เสียงระเบิด เอาโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย